คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาเช้าวันอังคารครับ ก็ตอน เจ็ดโมงครึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน New York Knicks เปิดบ้าน Madison Square Garden ครับต้อนรับการเยือนของทีม line-up โหดๆแบบ แอล เอ Clippers ครับทีมจากสายตะวันตก โดยโค้ชของ New York Knicks คือทอมทิบโดครับวันนี้จะได้ดวลกับไทรอนลูครับโค้ชของ แอล เอ Clippers นะฮะซึ่งยังคงเป็นโค้ชของฤดูกาลที่แล้วทั้งคู่ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ไปดูผลงานเกมล่าสุดของ New York Knicks ครับก็แพ้มา สอง เกมรวดเกมล่าสุดแพ้กับ Milwaukee Bucks ครับ หนึ่งร้อยห้าต่อ หนึ่งร้อยสิบ ผู้ทำสกอร์สูงสุดนะฮะฝั่ง New York Knicks เป็นจาเลนบรันสันกดไปถึง สี่สิบห้า แต้ม ห้า รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ครับ แต้มระดับ สี่สิบ บวกบวกถือว่าสุดยอดครับเควินตินกรามส์ช่วยกดไปอีก สิบเจ็ด แต้มกับ สี่ รีบาวด์ครับ และแม่ทัพของทีมอย่างจูเลียสเรนเดียวันนั้นทำได้แค่ สิบหก คะแนนกับ สิบสอง รีบาวด์เท่านั้นครับเป็นดับเบิลดับเบิลนะฮะแต่ทีมก็แพ้มิลกี้บัคส์ไปตามคาดครับ ส่วน แอล เอ Clippers ในเกมล่าสุดครับก็บุกไปเยือน แอล เอ Lakers ครับในศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมือง แอล เอ แพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งคลิปเปอร์เป็นมาเทพคาวายเลียนาร์ด สามสิบแปด แต้ม หก รีบาวด์ครับแล้วก็มี ห้า แอสซิสต์เสริมด้วยเทพเจ้าพอจอร์จ สามสิบห้า แต้ม หก รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ครับและเจ้านินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูก ยี่สิบสี่ แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลอีกแล้วนะฮะแล้วก็มีอีก แปด แอสซิสต์ครับแต่สุดท้ายครับคลิปเปอร์ก็แพ้เลเกอร์สไปในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ ผู้เล่นถูกส่งมาแล้วนะจากโรเทอร์ไว point guard เจ้าบ้านจาเลนบรันสันร้อนแรงสุดๆ จะได้ดวลกับเจ้านินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูกของคลิปเปอร์ครับตำแหน่งนี้ส่วนตัวคิดว่านาทีนี้จาเลนบรันสันมีดีกว่านินจาเต่าครับ เราไปกันต่อที่ตำแหน่ง shooting guard ครับเจ้าบ้านนิวยอร์กนิกส์เป็นดาวรุ่งอย่างควินตินกรามส์ครับจะได้ดวลกับเจ้าเคราเจมส์ฮาร์เดนครับซึ่งจะลงสนามเปิดตัวกับคลิปเปอร์สนะในเกมนี้เป็นเกมแรกครับอย่างไรก็ตามเจ้าเคราก็เหนือกว่า ไปที่ small forward ครับ อาร์ เจ Barrett สถานะขึ้นเป็น day to day ครับจะได้ดวลกับพอจอร์จในวันนี้ครับเทพเจ้าพอจอร์จเหนือกว่า อาร์ เจ Barrett อยู่แล้วในตำแหน่งนี้ครับ ไปที่ตำแหน่ง power forward แม่ทัพอย่างจูเลียสเรนเดลของ New York Knicks วันนี้ต้องทำงานอย่างหนักครับจะต้องดวลกับคาวายเลียนาร์ดครับซึ่งมีความโดดเด่นเรื่องของเกมรับเป็นอย่างยิ่งครับตำแหน่งนี้คาวายก็ดูขี่กว่าทางด้านจูเลียสเรนเดล เซนเตอร์คุมในมิเชลโรบินสันครับคุมวงในให้กับนิวยอร์กนิกส์ได้อย่างดีเยี่ยมครับในการเล่นเกมรับจะได้ดวลกับอิลซาซูบักครับเกมรับผมว่าโรบินสันดีกว่าแต่เกมรุกต้องยกให้กับซูบักครับ ผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับเท่าที่เช็คล่าสุด แอร์ เจ เบเรตครับจะต้องเช็ควันต่อวันอาการเจ็บเข่าครับแต่ข่าววงในบอกว่าลงได้ครับส่วนทางด้าน แอล เอ Clippers ผู้เล่นที่เจ็บวันนี้ก็เป็นผู้เล่นสำรองอย่างเทอร์เรนซ์แมนครับเจ็บข้อเท้าครับที่เหลือก็น่าจะมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ เอาละแฟนบาสทั่วโลกจับตามองคู่นี้อยู่ครับเจ้าบ้านนิวยอร์กนิกส์ประกอบไปด้วยจาเลนบรันสันควินตินกรามส์อาร์เจเบเรตจูเลียสเรนเดลและมิเชลโรบินสัน ส่วนทางด้าน แอล เอ Clippers ประกอบไปด้วยนินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูกเจ้าเคราเจมส์ฮาร์เดนเทพเจ้าพอจอร์จครับมาเทพคาวายเลียนาร์ดและยูซ่าซูบักครับคลิปเปอร์ลงเล่นไป ห้า เกมชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนนิวยอร์กนิกส์ครับลงเล่นไป หก เกม ชนะ สอง แพ้ สี่ ครับเทียบผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งคลิปเปอร์สค่อนข้างจะดีกว่าแบบเห็นได้ชัดครับแต่อย่างไรก็ตามบาสเกตบอลเล่นกันเป็นทีมครับก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะฮะ matchup วันนี้ครับจูเลียสเรนเดลดวลกับคาวายเลียนาร์ดครับฤดูกาลนี้จูเลียสเรนเดลเล่นไม่ดีครับ สิบสามจุดเจ็ด แต้มต่อเกมเท่านั้นครับเปอร์เซ็นต์ field goal ร่วงลงมาถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มีการ rebound ช่วยทีมได้มากครับ สิบจุดห้า ครั้งต่อเกมครับส่วนคาวายเลียนาร์ดครับในการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ครับ ยี่สิบสาม แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังอยู่ในระดับมาตรฐานของเขาเองครับ ทัศนะของจานเจในคู่นี้ครับบาสกระแสในคู่นี้ถือว่าน่ากลัวอย่างยิ่งครับการเจอกันระหว่างนิวยอร์กนิกส์และเกมเปิดตัวของเจ้าเคราเจมส์ฮาร์เดนครับอาจจะมีดราม่าอยู่หลายเรื่องครับถ้าเทียบตามตัวผู้เล่นแน่นอนครับ แอล เอ Clippers ดูดีกว่านิวยอร์กนิกส์เจ้าบ้านค่อนข้างจะชัดเจนอยู่หลายขุมครับแต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้จูเลียสเรนเดลกับจาเลนบรันสันอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ก็ได้ครับมวยพลิกอาจจะมีในวันนี้ครับกัดฟันเลือกนิวยอร์กนิกส์พลิกชนะ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุก quarter สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ